ข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับข่าวเช้าที่เรานำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับ เรามีการอัปเดตข่าวในช่วงเย็นด้วยในทุกๆวันในช่อง Mascot ไอ ที by POPOB สามารถเข้าไปติดตามข่าวเย็นได้แล้ว ซึ่งข่าวเย็นกับข่าวเช้าเนี่ยคนละข่าวกันเลยนะครับ จะได้อัปเดตข่าวสารแบบครบๆเต็มๆวันกันเลย มาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ Redmi เก้า น้องใหม่แบตเตอรี่อึดชาร์จเร็วนะครับ แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพันยี่สิบ mAh เลยทีเดียว อัปเกรดกล้องหลัง เอ ไอ สี่ ตัว ชิปเซตนะครับ ที่ให้มาเป็น Helio จี แปดสิบ รองรับการเล่นเกมที่ดีมากยิ่งขึ้น พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C และรุ่นนี้เนี่ยผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ในที่สุดก็เปิดตัวสักทีนะ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กนะครับ ที่น่าสนใจจากค่าย Redmi นั่นเอง หลังจากที่มีข่าวลือมาพักใหญ่นะครับ ในที่สุดสมาร์ทโฟนสุดคุ้มรุ่นนี้ก็เปิดตัวแล้ว Redmi เก้า เนี่ยชูจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่เยอะถึง ห้าพันยี่สิบ mAh ชาร์จเร็วก็มากกว่าชาวบ้านด้วยนะครับ ถึง สิบแปด วัตต์เลยทีเดียวเมื่อเทียบกับแบรนด์คู่แข่งในราคาเดียวกันเนาะ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบใหม่ครับ ยู เอส บี Type C โดยชิปเซตที่ให้เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ จับคู่กับ RAM สี่ กิก ดีไซน์หน้าจอสวยงามมีการวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอครับ ที่เป็นติ่งที่เรียกว่า Dot Drop Display นะครับ ขนาดหน้าจอก็ใหญ่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ด้วย ด้านหลังนะครับก็จะเป็นวงกลมที่เป็นจุดเด่นของเขานะครับสำหรับการวางกล้องในแนวตั้งถึง สี่ ตัวด้วยกันครับ มาดูสเปคเบื้องต้นของตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi เก้า กันนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัมครับ หน้าจอแสดงผลสามารถรองรับนะครับได้ถึง สามร้อยเก้าสิบสี่ พี พี ไอ สัดส่วน สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า Corning Gorilla Glass สาม ครับ ชิปเซตเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ จี พี ยู Graphic เป็น Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง ครับ RAM แบ่งเป็น สอง รุ่น สาม กิก แล้วก็ สี่ กิก เหมือนกันหน่วยความจำครับ สามสิบสอง แล้วก็ หกสิบสี่ แต่สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card นะครับได้อีกด้วย กล้องด้านหลังมี สี่ ตัวครับ เริ่มต้นที่เลนส์ Ultra Wide Angle นะครับ แปด ล้านพิกเซล กล้องเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล กล้อง Depth Sensor สอง ล้าน และ Macro ห้า ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ Android สิบ เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องรองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้าและ ไอ อาร์ Remote นะครับ สามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านด้วย มี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ และ เอ็น เอฟ ซี มาให้ครับ Redmi เก้า มี สาม สีครับ ได้แก่สีม่วง Sunset Purple สีเขียว Ocean Green สีเทาครับ Carbon Gray นะครับ โดยแบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อย แรม สาม กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง รุ่นเริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ ห้าพันสองร้อย บาทครับ อีกรุ่นหนึ่งคือ แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หกพันสามร้อย บาท นอกจากนี้นะครับ รายชื่อของ Redmi เก้า ยังได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งเป็นไปได้แน่นอนว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ได้เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอย่างแน่นอน แต่จะเปิดตัวในไทยตอนไหนราคาเท่าไหร่โปรอะไรบ้าง ไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Xiaomi.
มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ มาอัปเดตทางฝั่งของโนเกียกันบ้าง แฟนๆโนเกียหลายๆคนเนี่ยก็ติดตามช่องของเรานะครับ แล้วก็คิดถึงแบรนด์นี้เหมือนกัน ล่าสุดมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Nokia เก้าจุดสาม PureView โทรศัพท์มือถือเรือธงที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ จัดเต็มในเรื่องของหน้าจอครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ ZEISS พร้อมรุ่นกลางของเขาคือ Nokia หกจุดสาม และ เจ็ดจุดสาม ด้วย หากเราจำกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยโนเกียกำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นใหม่ ที่เข้ามาแทนที่ Nokia เก้าจุดหนึ่ง PureView สมาร์ทโฟนกล้องหลัง ห้า ตัว โดยแรกเริ่มเดิมทีนั้นเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวให้เห็นภายในงาน Mobile World Congress ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็ไม่สามารถจัดงานได้เนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เลื่อนออกไป ล่าสุดดูเหมือนว่าเราอาจจะได้เห็นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ภายใต้ชื่อแบรนด์โนเกียในรุ่นของ Nokia เก้าจุดสาม PureView ภายในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าวแหล่งหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Nokia Power User เว็บไซต์ที่มักจะเปิดเผยข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับสมาร์ทโฟน Nokia ได้อย่างแม่นยำอยู่พอสมควร โดยระบุว่า เอช เอ็ม ดี Global นะครับมีแผนที่จะจัดงานอีเวนต์เปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของ Nokia นะครับในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี ประมาณเดือนตุลาถึงธันวาคมนะครับ ซึ่งสาเหตุที่จำเป็นต้องเลื่อนงานเปิดตัวออกไปนั้น ก็น่าจะเป็นการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นแหละสำหรับ Nokia เก้าจุดสาม PureView นะครับ ตามรายงานล่าสุดเนี่ย คาดว่าจะมาพร้อมกับสเปคระดับเรือธงอย่าง Snapdragon แปดหกห้า พร้อมกับหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และจุดที่โดดเด่นของเขาก็คือกล้องที่เป็นกล้องหน้านะครับ แล้วก็กล้องหลังที่มีความชัดที่มากขึ้น พร้อมกับเลนส์ ZEISS เช่นเดิม แต่มีการพัฒนาร่วมกับ Leica นะครับ แบรนด์ผู้ผลิตกล้องที่เคยฝากผลงานเอาไว้ใน Leica แอล สิบหก กล้องถ่ายภาพที่มีถึง สิบหก เลนส์ในตัวเลยทีเดียวนอกจาก Nokia เก้าจุดสาม PureView แล้วยังมีรายงานว่าช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้นะครับ จะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ด้วย อย่าง Nokia หกจุดสาม Nokia เจ็ดจุดสาม โดยเจ้าตัว Nokia หกจุดสาม เนี่ยเบื้องต้นจะใช้เป็น Snapdragon หกเจ็ดศูนย์ ในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับ หรือจะเป็น หกเจ็ดห้า ก็ได้ ส่วนกล้องหลัง สี่ ตัวเลนส์ ZEISS ในขณะที่ Nokia เจ็ดจุดสาม มาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดร้อย Series แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นซีรีส์รุ่นไหนนะครับแล้วก็มี PureView Display หกจุดสาม นิ้ว กล้องหลัง สี่ ตัวเลนส์ ZEISS เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจาก เอ เอ็ม ดี Global นะครับ เป็นแค่ข้อมูลเพิ่มเติมหรือข่าวหลุดนั่นแหละ ไว้ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือของแบรนด์นี้อีก เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนๆชาวโนเกียนั่นเอง และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย